สวัสดีคุณผู้ชมครับอยู่ในเกม SOMERVILLE part ที่เท่าไหร่วะ5แล้วมั้งครับ5แล้วแหละหลังจากที่แล้วเราตกจากน้ำตกมานะครับแล้วก็ มีเดินเข้ามาในเมืองเจอน้องแล้วก็โดนช่วยมานะครับเรามาดูกันว่าต่อไปจะเป็นยังไงอาจจะเจอคนช่วยเราแล้วก็ได้นะในนี้ ไปกันเลย เปิดเข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็เจอกับ คนนี่นะ คนหรือภาพวะ คนครับ นี่ไง อ๋อน่าจะมีหลายคนที่โดนเหมือนเราแน่เลยว่ะ เหลือรอดครับนี่ไงโอ้โหอยู่กันเต็มเลยอ่ะ อันนี้ก็สวดภาวนา บัตรหลวงนี่หว่า ทำอะไรไม่ได้เลย ผมใช้พลังไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ครับทางนี้ครับ แล้วเขาจะไม่กลัวถ้าเขารู้ว่าเราใช้พลังได้ โอเค เมื่อกี้ผมไปเช็คว่าผมยังกดอัดอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้ เนี่ยเหรอคือมันเหมือนแบบพยายามอยู่กันเองให้ได้ครับ คนตายเต็มเลยว่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาตายหรือว่าเขาโดน ลักพาตัวไปอ่ะ เนี่ยเต็มเลยอ่ะน่าจะหายครับ แล้วเราจะเจอเมียกับลูกที่ไหนเนี่ย อันนี้ป่ะ ก่อนไปผมขอเช็คให้ครบก่อนว่าเราไม่พลาดอะไรใช่ไหม น่าจะใช้งานก่อสร้างครับ อ๋อชี้ อะไรชี้อะไรอะ ไปทางขวาเหรอ ห้องนี้เหรอ เข้าไปไหนครับ ผมว่าทางนี้น่าจะยาวผมไปเช็คอีกทางก่อน เนี่ยยาน UFO เอเลี่ยนอะไรเนี่ย เดินมองหน้าหมา มันคงเหนื่อยมากอะครับ เฮ้ย น้องก้อนเหรอน้องกลม ผมว่าน่าจะมีเด็กที่นี่มา ซนครับแล้วก็เอาน้องกลมมาอยู่ในห้องนี้แน่เลย แล้วก็เล่นกับน้องครับ คุมไม่ให้คนเจอ ชัวร์ เดี๋ยวผมขอเช็ครายละเอียดก่อนว่ามันมีวาดอะไรหรือเปล่า นี่ไง เหมือนเป็นเด็กครับ สามไฟแดงเหรอเป็นแบบสีไฟสีแดงสีสามอัน แล้วก็เอเลี่ยน โอเค ไปต่อได้ ชอบรายละเอียดตัวละครอ่ะดูดิเขาเดินมองหน้ากันเลยครับเดินน้องหมากับคุณพ่ออ่ะ หาลูกเมียไม่เจอแล้วต้องแบบอยู่กับแค่น้องหมา สวัสดีจ้ะ นี่คือเขาอยู่กันยังไงวะเขาอยู่กันโอ้เนี่ยเศร้าครับซึม โอ้เศร้ากันหมดเลย บ้านกระดาษ เฮ้ย เอาเหนื่อยพ่อไม่ไหวแล้ว ฮะใช่เหรอ เฮ้ยเจอลูก โอ้ลูกแม่ด้วยปะ แม่ด้วยโอ้โห โอ้กว่าจะมาถึงได้ โอ้ โอ้รอดก็สบายใจแล้วครับ อ่ะ ไปไงกันครับ เอาเขาอยู่กันในนี้ เจอเมียแล้ว เดินนำด้วย ต้องไปไหนอ่ะพ่ออาการพ่อไม่ดีเลยอ่ะ ไปไหนกันอ่ะ ทำอะไรกันครับ ห้องเย็นเหรอ ทำอะไรกัน อ๋อยา พ่อน่าจะไม่สบายนะครับตกน้ำ เฮ้ยลูกไปไหนเฮ้ย เฮ้ย ลูกอย่า อย่าลูกอย่าตัวเฮี้ยนั่นไม่ได้ กูอยู่ใกล้ๆว่อนกลัว หรือมันถูกเก็บไว้ที่นี่วะ มันถูกขังไว้เหรอ โอ้แน่นอนยากูบังแทนเลย มันจะไม่ยิงเข้ามาใช่ปะ มองหน้าเมียเลย มองได้แป๊บหนึ่งแล้วก็สะบัดหน้า แล้วยากลัว เปิดหน่อยครับ โอเค โอ้โห ผมแม่งโคตรโคตรผวาเลยอะตอนเห็นแม่งเดินมามองหน้าลูกแม่ง ถ้ามันทำอะไรนะคือแบบ คือไม่รู้จะเอาคำพูดอะไรมาพูดดีเลย ดีที่มันไม่มีอะไรครับ กดเหรอ เป็นลิฟต์ครับอันนี้ นี่ของเราเหรอ ไปไหนอะเรากำลังจะไปไหนกัน พ่อไม่สบายจริงอะนะดูไอหนักมากเลยอะ อุ๊ย อ้าว เวรละช่วยกันหน่อย เราขึ้นมาข้างบนเหรอ ใช่ครับเราขึ้นมาข้างบน แต่พ่อยังไม่เอาพ่อหายแล้วพ่อไม่ไอแล้ว พ่อไม่ <laughs> ขึ้นมาข้างบนปุ๊บหายเลย อยู่กันอย่างนี้มันอบอุ่นเนาะ แต่สภาพพ่อไม่ไหวแล้วอะ หายาให้แกกินหน่อยดีไหม อ๋อมายาข้างล่างน่าจะหมดครับ โอ้ไม่ไหว ล้มละ นี่กินกินกิน คันโยก อ๋อจับมือ น่าจะอันนี้โยกไม่ได้โอเคกลับข้างล่างแล้วกัน ได้ยาแล้ว ผมมีความรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ลงดีๆไงไม่รู้อะ คือไม่ได้พูดให้มันเป็นลางนะแต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะ ต้องปิดประตูลิฟต์ก่อนไหม เอ้าแล้วเราจะไปไหนกันนะ อะไรอยากช้อปปิ้งตลาดขึ้นมาไง อยากไปไหนกัน ทางนู้นเหรออ๋อทางนี้ครับ มา อาการพ่อน่าจะค่อยๆดีขึ้นครับ ได้ยาไปแล้ว อันนี้ปะอันนี้ครับ มันมีจริงๆนะเว้ยกูได้ยินเสียง แบบจุ่มอกวอกวอกอยู่ ไอตัวหมานั่นแน่เลย ไอหมาเนี่ยเยอะมาก เอาหมาเราไปสู้ได้ไหม ไม่น่า work ครับโดนไอเข็มมันน่าจะทีเดียวน่าจะร่วง เอาวิ่งไปแล้วเมีย บอกกูด้วย ใจเย็นโอ้กูเสียวมากเลยอย่าอยู่คนเดียวอย่างนั้นดิ โอ้รอบนี้ต้องโชว์พลังให้เขาดูละ นี่ไงตุ๊กตา ฮะ แม่แกมีพลังด้วยเหรอ ใช่เหรอ เดี๋ยวกูเอง โชว์ให้แม่เขาเห็นแม่เขาจะ ก็คงจะข้างหน้าดูเลยครับ เขาบอก ไปไม่ได้อ่ะ ขอตุ๊กตาได้ไหม นั่นไงพลังผมกลับมาละแขนฟ้าละ แม่อย่าตกใจนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าตกใจ จับมือไว้ครับ โอ้ แม่แกตกใจจริงด้วยครับ พ่อโดนแบบนั้นไปแล้วอ่ะ โหสภาพเละมากครับเมือง <laughs> ลูกชูแบบชูตุ๊กตาแบบพลัง สาย เราให้หมด ต้องเชื่อใจกันมากเลยนะถึงจะ ยอมไม่กลัวได้ครับ โอ้เมืองเละมากเลยอ่ะ มันพังยับเลยฮะ สลายรถเมล์ทิ้ง ทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม สลายครับสลายตรงนี้ ผมว่ามันน่าจะงัดได้นะ อ๋อนี่ไงโอ้โห ปั๊มครับ เออ สุดแล้วเหรอ ไปได้ไหม น่าจะไปได้แล้วมั้ง ไม่ได้แล้วมันจะไปยกเพื่ออะไรรอดไปเหรอน่าจะรอดไปใช่รอดไปรอดดูล้อไปครับ แล้วเราก็มาเคลียร์ในรถ ผมว่าน่าจะเป็นการเปิดประตูให้ ลูกกับแม่เข้ามา ไปกัน เอาแม่กูนำไปแล้วเอาหมากูก็ด้วย พ่อไม่ไอแล้วครับ นี่ โอ้โห น่าจะต้องปล่อยรถลงไปก่อน ช่วยหน่อยจ้า เชื่อมจิตรถเข้าไปได้ไหม ผมว่าน่าจะต้องทำให้มันเป็นของแข็งก่อน ไม่เกี่ยวไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย อ๋อนี่ เติมน้ำเติมน้ำ แล้วเราก็ แข็งแล้วแข็ง พลังแขนขวาพ่อตื่นขึ้นมาแล้ว แม่ต้องไว้ใจมากเลยนะ ถึงยอมไม่ตกใจกับมันแล้วอ่ะ โอ้ อะไรวะนะ อันนี้ไปไม่ได้ครับหน้าหอคอยมีอะไรม่วงๆด้วยอะ ตรงกลางครับ ไป กินน้ำก่อนนึงนะ แต่มันมีฟ้าๆด้วยนะเมื่อกี้ มันเหมือนมี ฟ้าๆด้วยอ่ะ อันนี้ก็ได้ กูตกใจหุ่นมันมีเหมือนเมื่อกี้ปกติหมามันจะเป็นสีแดงอันนี้มันเป็นสีฟ้า โอ้โห my god โอ้โห บรรยากาศโคตร horror ชาร์จพลังไว้เลย มานะมาแข่งนะแข่งนะโดนจับแข็งยิงนะ น่ากลัวมากเลยวะ เละมากเลยครับ อย่าไปโดนนะ เดินไปแล้ว อุ้ย มันมีกระจกด้วย ต้องอ้อมต้องอ้อม ระวังกระจกระวังกระจก อย่าโดนกระจกครับ อยู่ไหนเนี่ย นี่ประตูอยู่นี่ เปิดเข้าไป โอ้ my god กะจะเนียนซะหน่อยมัน โอ้โห งานเข้าละงานเข้าละโอ้โหเกมกระตุกเลย จ้า โอ้ย อ้าวโดนกระโจนกินเข้าไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แม่วิ่งโคตรไวเลย วิ่ง โอ้เยอะจัดจัด โอ้โหโอ้โห วิ่งไป โอ้ย ผ่านหัวไปเหรอ โอ้ตายละตายละตายละ มันดักหน้ามันดักหน้านี่นี่นี่ ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน โอ้โห เดือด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  มันตามอยู่มันยังตามมันตามมันตามติดจัด ไปแล้ว อู้ อ้าว เอากูรอด ไปแล้วจ้า ตามเยอะจัดตามมาติดติด ตามมาติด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 เลย โอ้โห ยิงได้ด้วยยิง กาลนาวแม่งชาร์จอีกแน่เลย โอ้โหเยอะจัด ทำไงอ่ะ หุย หุย ไปอะ ขอบคุณมากไปเร็วเท่จัดโอ้โหพี่โอพี่โอ กูเดินผิดทาง ยิงมันยิงมัน โอ้โห โอ้โห พี่มันเดินตามผมมาแล้วพี่ ขังมันไว้โอ้โห ยันประตูโอ้โหกระเด็นเลยเยอะจัดเอาพ่อกูเดินผิดทาง ตายห่าแล้วมึง โอ้มาหมานำไปแล้ว โอ้ย โคตรเยอะเลยว่ะ แล้วพี่ม่วงแกไปไหนแล้ววะ โอ้ยแม่งยิง โอ้ shit ไม่แม่นกันก็จริงแต่คือแม่งเยอะ ตายละตายละ โอ้โหเยอะมาก ปีนพ่อ โอ้เดี๋ยวสะพานพังไปแล้ว ถ้ากูช้าหน่อยแล้วก็น่าจะเละครับ ปิดแล้ว โอ้โหมันมาเป็นยานเลยอ่ะ โอ้โห หุ้ย พระเจ้านี่มันไอหน่วยต่อต้าน เอา ไหลไหล ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว เอาล้ม โอ้โห ชิบหายละ เมียกูถูกจับไปแล้ว ทั้งเมียหมาและลูกเลย